ไอ้ไข่นี่มันจะหยอด
เออ ใช่ เวลามันจะบล็อกก็มันจะบล็อกยาก
ถ้ามันหยอดมันจะตีกลับไม่ได้
อ่าใช่
แต่มันยังจับเขาไม่ได้เลยว่าเขาตบแบบไหน
โอ้ เขาไป21แล้วเหรอ
ไทยทีมไทยกำลังตามมา
มันจะสนุกกับคนไทยเกินไปแล้วนะมึง
เออ
ไทยมีทุกนัดนะ
ที่สองคนไทยตามมาแล้ว 19-21
Pass to Bulgaria.